ภาพที่หายไปนะบางทีเนี่ย ผมดูแล้วว่าบางภาพเนี่ยมันโดนกลั่นแกล้งแต่บางภาพเนี่ยอาจจะโดนฝนโดนลมเพราะ เจ้าหน้าที่ที่ไปติดภาพติดรูปเนี่ยไม่มีการรัดกุมคือไม่เอาพลาสติกไปปิดเพื่อกันฝนกันลมแต่บางที่บางจุดเนี่ยมีพลาสติกกันฝนและก็กันลมแต่ภาพก็ยังหายแล้วมันจะเพาะเจาะจงเนี่ยหายเฉพาะเบอร์ 4อย่างเดียว ผมก็ว่ามีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่ามันหายเพราะเหตุอะไรที่ส่วนมากที่หายเยอะมากก็คือเขต 4นครรังสิตนะครับเขตคลองหนึ่งสะพานแดงนะครับหรือแถบเทศบาลนครรังสิตเนี่ยที่จะหายเยอะก็คือแนวนี้หายประมาณ 10 กว่าหน่วยก็จะมีหน่วยที่หายก็หน่วยส่วนมากจะหน่วยที่เลือกตั้งที่32 45นครนายกนะแล้วก็หน่วยที่34นครนายก51หน่วยที่35 59นะครับซอยรังสิตนครนายกส่วนหน่วยที่37นครนายก65หน่วยที่77วัดคลองหนึ่งนะครับอันนี้วัดคลองหนึ่งเนี่ยแน่ชัดเลยคือหายภาพเดียวนะครับอยู่ในโดมด้วยแล้วก็ไม่มีลมไม่โดนลมนะครับอันนี้มันหายไปเหมือนกับ ป้ายพวกนี้เราโดนกลั่นแกล้งช่วงที่ใกล้โค้งที่จะเลือกตั้ง ก็มีปัญหาพี่น้องประชาชนร้องเรียนมาบางส่วนนะครับว่าเขาไปตรวจดูรายชื่อแล้วว่าผู้สมัครเนี่ยพรรคไหนลงพรรคเบอร์ใดลงเขาไม่เจอพรรคเพื่อไทยเบอร์ 4เจอแต่พรรคอื่นเขาก็คิดว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ส่งพรรคเพื่อไทยเบอร์ผู้สมัครลงนะครับก็มีปัญหาให้ประชาชนแต่ละคน ร้องเรียนมาแล้วก็โทรมาสอบถามนะครับแล้วก็ ซอยหน่วยเลือกตั้งที่ 32 นครนายก 45 หน่วยที่ 34 นครนายก 51 หน่วยที่ 35 นครนายก 59 เลือกตั้งหน่วยที่ 37 นะครับนครนายก 65 แล้วก็หน่วยเลือกตั้งนครรังสิตนครนายก 43 หน่วยที่ ซอยชมฟ้านะครับ หลายๆซอยนะครับที่เกิดมานี้เนี่ยมีประมาณ 10 กว่าหน่วยเลือกตั้งนะครับก็อยากวอนให้นะครับผู้ที่รับผิดชอบแต่เขต 4 เนี่ย ช่วยดำเนินการเร่งด่วนหน่อยเพราะช่วงนี้นะครับเหลือโค้งสุดท้ายแล้วเหลือประมาณอีกอาทิตย์เศษจะมีการเลือกตั้งพี่น้องประชาชนสับสนมากครับ
และขณะนี้ทางกตเขาไปตรวจสอบมั่งยังครับ
ผมก็ไม่ทราบว่ากกต.เขต 4 เนี่ยเป็นผู้ใดรับผิดชอบแล้วก็ไปตรวจสอบดูบ้างหรือเปล่านะครับทั้งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็แจ้งไป บางเคสแล้วนะครับ
ครับแล้วอย่างนี้เราจะต้อง นำภาพใหม่ไปติดหรือว่าต้องทางให้เจ้าหน้าที่กตไปติดให้ครับ
คือส่วนนี้นะเป็นเคสของที่ กกต.และประธานกกต.เขตนั้นๆนะที่จะไปดำเนินการเพราะรูปภาพเหล่านี้เนี่ยเรา เนี่ยได้นำไปให้กับกกต.เมื่อตอนวันรับสมัครเลือกตั้งหมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นทรัพย์สินของเรานะครับที่จ่ายไปแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะไปติดเองได้นะครับก็คือหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกกต.หรือ ประธานเขต ไปประธานเขตนั้นๆนะครับ
อย่างนี้สุดท้ายจะฝากถึงประชาชนยังไงบ้างครับเพื่อจะได้ไม่สับสน
ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับนะ เพื่อไทยนะครับเบอร์ 4 อย่างสุทินนพขำเนี่ยลงแน่นอนแล้วก็เดินหาเสียงกับพี่น้องประชาชนทุกเขตทุกหน่วยเลือกตั้งนะครับนะบางท่านไม่เคยเจอหน้าผมนะครับก็บางทีผมเดินไปแล้วนะครับท่านไม่อยู่บ้านนะครับก็ฝากบัตรฝากเบอร์ไว้ที่หน้าตู้จดหมายท่านในบ้านท่านนะครับนะทุกจุดทุกจุดทุกที่นะที่ผมเดินไปนะครับบางท่านอยู่บ้านบางท่านไม่อยู่บ้านบางท่านนอนอยู่ในบ้านก็เกรงใจไม่เรียกนะครับก็ต้องประทานขออภัยแต่วันที่ 14 นะครับพฤษภาคมนี้นะครับนะโปรดไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะครับ ช่วยพรรคเพื่อไทยนะครับให้แลนสไลด์เป็นรัฐบาลสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับจะให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีนะครับเหมือนเช่นพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยที่เป็นมานะครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับสวัสดีครับ